ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่มาทักทายกาเบอร์หนึ่ง
สวัสดีทุกคนนะครับ อยากจะ
นะครับสิบกันยา
มา ไลฟ์สักครู่นะครับตอนนี้
กาเบอร์หนึ่ง
อยู่ที่ระยองครับมาหาเสียงให้กับคุณโยนะครับ ว่าที่ผู้สมัครของเรานะครับได้เบอร์หนึ่งคราวนี้นะครับสำหรับแกลงแล้วก็เขาชะเมา
สวัสดีครับ
แล้ววันนี้ก็มีสสบัญชีรายชื่อครับคุณพูนศักดิ์นะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมขยะมลพิษ ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับคนระยองโดยตรงเนาะเพราะว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมพวกขยะอุตสาหกรรม พวกน้ำมันรั่วที่ระยองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เลยชวนคุณพูนศักดิ์ที่เป็นสสบัญชีรายชื่อที่ทำงานเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอดนะครับมาช่วยหาเสียงให้กับคุณโยด้วย ส่วนวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีแวะอีกสองตลาดพรุ่งนี้ผมก็ยังอยู่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงเดี๋ยวจะอัพอีกทีหนึ่งว่าไปที่ไหนบ้างนะครับคนจะได้เจอกันเยอะๆแต่สำหรับวันนี้มีสามโมงครึ่งกับสี่โมงครึ่งสามโมงครึ่งที่ไหนครับคุณโย
ตลาดหนองกระเพาะครับตลาดหนองกระเพาะสามโมงครึ่งและตลาดวังว่าสี่โมงครึ่งครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ใกล้นะครับหรือช่วยกันเเป็นหัวคะแนนธรรมชาติกันอีกหนึ่งครั้งช่วยบอกนะครับว่าจะไปเจอกันที่ตลาดหนองกระเพาะกับตลาดวังว่านะครับสองที่นะครับจะได้มีโอกาสได้มาเจอกันสักเล็กน้อยวันนี้ยังแบบหอมปากหอมคอครับเพราะว่าเป็นวันศุกร์ก็ยังไม่กลับบ้านบางคนก็ยังไปทำงานกันอยู่นะครับแต่ว่าอากาศก็ดีอย่างที่เห็นครับอากาศสดชื่นไม่มีแดดนะครับสบายๆชิลๆแล้วก็ยังไงพรุ่งนี้เดี๋ยวคงจัดหนักอีกทีหนึ่งตอนที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่บ้านก็คงจะได้หาเสียงกันแบบเบิ่มๆอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้ทั้งสองตลาดที่ได้พูดไปมาแล้วนะครับตลาดชื่อ
หนองกระเพาะครับสามโมงครึ่งและตลาดวังว่าสี่โมงครึ่งครับ
ครับก็ไปเจอกันที่นั่นได้แบบโหมโรงแบบหอมปากหอมคอนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจัดหนักกันครับ นะครับยังไงเดี๋ยวดูอยู่ดูบรรยากาศระยองที่นี่สักเล็กน้อยนะครับเมื่อกี้ก็ผ่าน เป็น โรงพยาบาลแกลงนะครับก็
ขอบคุณครับสวัสดีด้านหน้าด้านในนะครับ
งดใช้เสียงไปแล้วก็อยากจะขอ
ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันครับนี่คือเสียงจากพรรคก้าวไกล
ส่งกำลังใจให้กับ แรงงานแพทย์แล้วก็แรงงานพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่
วันนี้ผมมากับคุณทิมพิธานะครับ
นะครับเพราะว่าดูในตัวแรกแล้วเนี่ยปัญหา
นายกในดวงใจของเรา
สาธารณสุขที่ระยองมากจริงๆ
ฝากทุกคนด้วยนะครับพี่ๆขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจ
อัตราส่วนน้อยกว่าค่าเฉลี่ยประเทศประมาณเกือบสิบเท่านะครับ
สิบกันยาปีกาเบอร์หนึ่งด้วยกันนะครับ ส่งเสียงผ่านบัตรเลือกตั้งกันดังๆ
ก็จะ พยายามใช้กรรมาธิการสาธารณสุขในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับ
กำลังจะต้องออกไปที่โรงพยาบาลแกลงอีกรอบหนึ่งครับเมื่อกี้ป้ายบอกไว้นะ
ขอเชิญชวนทุกคนนะครับเชิญชวน